ครับ สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์วันนี้ก็วันอังคาร 12 มกราคม 2564 นะ2564 เวลานี้ก็ประมาณสัก 5:30 จะ 6 โมงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถนนรอบๆของ พุทธมณฑลสาย 4 นะ เป็นพุทธมณฑลสาย 4 ถนนรอบๆข้างนอก ซึ่งวันนี้ กะว่าจะมา เที่ยวชมวัด ของหลวงพ่อปอประจุตโตที่อยู่ ข้างๆสวนพุทธมณฑลนะสวนพุทธมณฑล ว่าจะมาสอบถามว่ายังมีการสวดมนต์ไหว้พระหรือเปล่าก็คือวัดญาณเวศกวัน นะครับเนี่ยตรงนี้จะตรงโน้นเข้าไปนะวัดญาณเวศกวันนี้ก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยเป็นทางเลี้ยวเข้าไป ในถนนทางเลี้ยวเข้าไป ในซอยวัดท่านเพราะว่าที่ผ่านมาเข้าพรรษาทุกปีนะทางผู้รายงานเองก็จะมา สวดมนต์ทุกวันพระ นะฮะตอนเย็นๆเริ่มตั้งแต่6 โมงไปถึงประมาณ2 ทุ่มอะไรถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้ท่านยังจะมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอ๋อวัดปิดเนี่ย ไม่ได้ปิดนี่เนาะนี่ไงวัดญาณเวศกวันเป็นทางเข้าโน่นเป็นทางเข้าไปทางโน้น รู้สึกว่าท่านทำประตูถนนหนทางใหม่ ก็รู้สึกว่ากว้างขวางอะกว้างขวางขึ้น กว้างขวางขึ้น หน่วยงานก่อสร้างอ๋อแล้วรถจอดตรงไหนเนี่ยดูก่อนนะ ให้มีรถราจอดที่จอดรถ รู้สึกว่าจะเข้าได้แค่ตรงนี้แล้วก็วนออกไป เนี่ยวนออกไปเพราะว่า วนออก มีการคัดกรองด้วยรู้สึกว่าจะมีคัดกรองนี่ไง มีคัดกรองวัดยานผู้ที่มา ในขมะในข้างในนู่นนะฮะรู้สึกว่าเป็นจุดคัดกรอง นะเป็นจุดคัดกรองก็คือ ผู้ที่เข้ามาก็ต้องมาคัดกรองตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยมาดูนิดหนึ่งว่ายังไง ลองไปตรงนู้นดูก่อนว่า เดี๋ยวไปจอดตรงนั้นก่อนไปจอดตรงนั้นนิดหนึ่งแล้วก็ไปสอบถามดูก่อนว่ามันยังไงเนี่ยตรงนี้ อันนี้รับส่ง นี่ไง ไปดูก่อนว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเขาไปดูแป๊บหนึ่ง ไปดูนิดหนึ่งนะ ว่ายังไงเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มานานแล้วเป็นจุดคัดกรองของทางวัด เป็นจุดคัดกรองของทางวัดตรงนี้ว่าเป็นจุดคัดกรอง วัดยานรู้สึกว่าจะทำทางเข้ามาใหม่เดี๋ยวเป็นทางเข้ามา เนี่ยเป็นทางเข้ามาใหม่ตอนนี้เป็น เมื่อก่อนนี่จะเป็นที่เล็กๆเราเข้าไปข้างในนู่น ตอนนี้รู้สึกว่าท่านทำใหม่ อันนี้จะเป็นจุดคัดกรองวัดญาณเวศกวัน ร่วมขานรับมาตรการป้องกันโควิดอ๋อเป็นจุดคัดกรองของท่านตอนนี้เข้าไปข้างในนู่น เข้าไปข้างในนู่นนะฮะ ก็ผ่านมาก็ ดูเงียบสงบดีบริเวณวัดดูเงียบสงบอันนี้จะเป็นทางเข้าออก นะรู้สึกว่าเงียบๆไม่ค่อยมีผู้คนมาช่วงนี้ ตั้งแต่นโยบายมาตรการโควิดทุกอย่างเงียบหมด ก็เลยไม่ได้เข้าไปสอบถามว่ายังไง นะครับ ท่านทำประตูใหม่เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่า เมื่อก่อนนี้จะเป็นทางเล็กๆเข้ามาตรงนู้น ทางเล็กๆเข้ามาเนาะเป็นทางเล็กๆทางไม่ได้ใหญ่โต ทางไม่ค่อยได้ใหญ่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูทางนิดนึง โอ้ตรงนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างใหม่ เป็นโครงการศาลาอเนกประสงค์เป็นที่ก่อสร้าง นี่ไงเป็นทางเข้ามา รู้สึกว่าท่านพัฒนาขึ้นมาใหม่ตรงนี้จำได้ว่าเมื่อก่อนจะมี ที่แนวต้นไม้อะไรสักอย่างอะเนาะ อันนี้เป็นเข้ามาที่เธอทาง ที่เข้ามาในวัด เพราะว่า ตั้งแต่โควิดมาทางผู้แรงงานเองก็ไม่ได้เข้ามา สถาบันพลังจิต ก็จะมีอันนั้นจะเป็นถนนออกไปยังนู่นนะถนนทาง อันนี้ก็จะเป็นถนนมาทางนี้ เนี่ย เมื่อก่อนป้ายจะเป็นป้ายเข้ามาตรงนี้เล็กๆป้ายเล็กๆนะก็จะเป็น ป้ายวัดอะเนาะ ก็คือวัดญาณเวศกวัน ตอนนี้นั่นอยู่ใน ตำบลบางกระทึก นะครับตำบลบางกระทึก นะ ออกไปนู่นเป็นสาย4ก็เป็นสาย5อยู่ในตำบลบางกระทึก อำเภอ